ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ วันนี้เราก็จะมา ถอนหญ้านานะ แต่ต้องให้ไปดูตาถากำลัง ถอนหญ้านา นี่ค่ะนายายนี่ เห็นไหมคะนายายค่ะ นี่ค่ะ นายาย น้ำเยอะแยะค่ะ น้ำเต็มให้นาค่ะ แต่ว่านาหลวงนะอาจจะไม่มีน้ำนะคะ อืม อืมตาถา ผักแว่นมันมาแต่ใส ปกติมันไม่มีผักแว่นเนาะ
นี่
ฮะ
แต่ละปีมันมีอยู่
แม่นบอก ตาถาถอนหญ้านาค่ะ ไม่ค่อยวีหญ้าเหมือนปีนั่นเนาะ เขาคาดได้ละเนาะ มันคาดแตกเนาะตาถาเนาะ
มันก็ เละเตะ
ฮะ
มันก็ถ่ายหลายรอบ
อืม
ถ้าถ่ายมาสี่รอบมันยิ่ง ยิ่งไม่มีหญ้าพอมันจะ มิกหญ้าลงดินลงตมเนาะ
อืม
แล้วก็ จะตายถ้าไม่มีน้ำ แต่บางชนิดก็ไม่ตายนะหญ้า หญ้าที่อยู่กับน้ำมันไม่ตาย หญ้าที่ทนน้ำ มันเกิดเท่าด้วยเนาะ
เท้านั่นก็เอาขึ้นมาเลย
มันเน่าแล้ว
หืม
มันเน่าแล้ว
เน่าแล้วมันก็ไม่อันนี้บอก วิธีทำวิธีถอนหญ้านานะคะ เดี๋ยวยายก็จะลงไปถอนแต่ว่า ให้ตาถาถอนก่อน อันนี้ก็ ไล่สวนมันยายนั่นน่ะข้างบนน่ะ นั่นก็ภูเหล็กไฟเนี่ยที่มองเห็นเนี่ยก็ภูเหล็กไฟอันนี้ก็ภูประพางนะคะ อ่าแล้วก็ ที่นายายนี่มันก็เป็น ร่อง อ่า ร่องน้ำกระโดดลงมาแต่ภูประพางนั่นก็เป็นมันเป็นห้องน้ำห้องห้วยเขาเรียกอะไรตาถานาเรานะ น้ำห้องห้วยบ่ น้ำชิเลอมาแห้งมันเบิดพอแห้งแล้ว มันเบิดน้ำแล้วมีแต่ข้าวหน้าหนาวแล้วบาดนี้ เออมันก็เบิดพลแล้วต่อไปนี่นะ
หาดก็หาดแล้วหาดก็ หาดก็เอ็ดไหมด้วย
น้ำหน้าโลงเด้
เดี๋ยวก็ตก
ไม่กินข้าว ฮะ
เอ้ามันมีตกมันนี้ก็มือไหมเห็น
<laughs>
เห็นตักตอนนี้แล้วมีตกอีเชอะมันก็แล้วแล้วเพื่อได้กินได้กินได้ ได้กินด้วยขี้ลิงแล้ว
ว้าวดี อาทิตย์อยู่เด้อ
เอาถ้าสรุปว่าเป็ดสองหนเลย มันตกแรกหนเดียวก็หนที่หลังก็ร้อยล่ะ ตั้งแล้วก็เป็ดสองหน
สวยไหมนี่ ทิวทัศน์ภู นี่ภูค่ะเดี๋ยวยายจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็หลานค่ะลูกหลานเข้ามาเล่นอยู่เถียงยายเนาะ
แต่ก็มีแม่นตึบเลยว่ะเดี๋ยวนี้
เพราะว่าลูกชายยายนอนอยู่เถียงนา นอนก็ไม่ทำอะไรหรอกนอนอยู่เฉยๆไม่ได้มาทำงานเห็นไหมเนี่ย อ่า ไม่ทำการมาทำงาน
ว่าคามันตึบมันยังย่านจับเด้อ ลบได้แต่หมูมันน้อยๆแล้วมันดีแล้ว เพราะมันหลายแล้วมันตึบแล้วเฮ้ย
อยู่ว่ากระบายกระยามกระตา
พายมาเอเพิ่นเอาไม้ก็เต็มเฮือนนึง ที่เลิศนกหนูน่ะเอามา
เออเยอะก็ได้หน่อย
นี่จะมีบอกกับเหนาพอดี พอดีพอ
เออแม่นมึงบ่เอาอยู่นะก้นอันอันน่ะ นะฮันเพื่อสะ โอ้ยเนาะ มันเพิ่นนั่งอยู่ว้าวน้ำมึงนะ
ไพ่ นั่นน่ะ
ไผก็
ไอ้ห้ามนะมันเอทีอยู่บูอยู่ไหนที่อีไพ่นั่นน่ะ
อีไผ่ อีไผ่พัดป่วงมาเพื่อ
ความหลายว้าตุ๊กการกูตนีเนาะ กบมีเป็นลูกสองลูกนะ ถ้ากบแล้วก็
มาการแล้วมาบุเข้าในป่าให้นากูเด้อ มีให้บุเด้อนากูเชอะ เดี๋ยวเข้ากูมันสิล้มฮะ ผู้ขึ้นประการเทิงผู้ ผู้ไปบูนาจะโดนผู้ อย่าให้กันมาเห็นเด้อกลางคืนน่ะ
โอ้โหหมดติรถเยอะ
จอดมันไหน เรามาต้นตะกบมัน
นี่มันอยู่ใต้ยีดนี่นะ
อีไพ่บนอนอยู่ในเถียงนะ อืม เป็นแม่ย่าแม่ยิง
ปลาตะปูพละลงมามันเหรอ
เป็นแม่ย่าแม่ยิงมาหานอนทั่วทีบ มีผู้ชายหลายคนเพิ่นผัดเป็นแม่ยิงผู้เดียวทำตัวเละเทะ
คนไม่ได้คิดเลยเนาะคนเบิ่ง
โอ้ยก็อันนั้นแหละคนเบิดปัญญา
ก็มีแล้วนะคนเบิ่งเยอะ
เป็นแม่ยิงก็ต้องทำตัวห้าม
คอยเยอะคอยคนจะไม่ได้คิดเลย
นั่นนะแม่ ผู้ชายใครแน่ดอก จมออกอากาศโลดให้คนหูจัก
โอ้ คนเบิ่งเยอะ ละคิดดู
อืม
คนเบิ่งนะ
เมียมึงมึงสิให้มาเฮ็ดบ่ซะแบบน่ะ
ฮะก็นั้นแล้วมาเขาเบิ่งนะ
ถือตีนเท่านั้นแหละ
อายุ เบิ่งก็อยู่ถ้าไม่มีว่านี่ปีตเบิ่งหลายว่ะ
อืม
นิสัยกับสันดานคนมันคือเดียว
ความ แม่ความเว้ากระถืออีก
เบิ่งได้ อยู่ว่าได้อยู่คือเดียวแล้วว่าเขาอยู่สี่เนี่ยตัว มันไม่ได้เป็นนั้นเด้อมันไม่ได้คือคนว่ะ
ตายแล้วคุณ ก็จะดอกมันภาษาลาว
ว้ายงูคืองูไหลตัว
ภาษาลาว
ก็บอกว่าเยอะก็ได้ยินมันได้ยินว่าคนละถอดร้อนว่ะถอดหัวเงาะมีดิตัว ว่าก็หาว่า
ก็บ่แน่แล้ว
คือน้องว่า
คน ผู้ชายมันหลายคนหลายคิดหลายเป็นบักแอมแม่นแล้วมึงนะ
แม่นแล้วฮะอยู่ ว่าปะกะถามคนเบิ่งเขาก่อนเขาเคยปิดหรือบ่ มีเมียนว่าไปดินน้ำมันนี่แหละบอกเขาโทษอยู่ซี่อุ้ย ฉันก็อยู่ อยู่ว่านางดินน้ำพนันพนี้ก็อยู่อยู่ว่าอยู่ซี่มันก็
ลูกก็อย่าแล้วมึงก็
อยู่คือแล้วมึงง่ายง่ายปานนั้นเนาะเขาว่า
มึงก็คำมีให้เมียมึงมาแบบนี้
อะไร
มึงถ้ามึงอันนั้นมึงก็ให้เมียมึงมาคือมันแล้ว มึงยังบ่คิด
มา โอ้ย นั่งฟาดถู
ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์นะคะ
คน นั้นเนี่ยคนยอมรับเนาะก็เนี่ยนั่นละนี่เขาก็อยู่
อืม โอ้ตาทา
ก็นั่นก็ไปมีกุ้งก็ยุ่งคนมันคือตีหู
แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณ
ตัวคนมันคือตัวกินไปไม่ดีบ่ เกี่ยวเลยเออ ขาดเลย